สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมออง JAXX Auto Trade วันนี้ถือเองถ่ายเองนักเลงพอ พอดีคุณตากล้องพิเศษของเราเขากำลัง renovate ออฟฟิศแจ็คให้อยู่นะครับ อันนี้ผมก็จะรีวิวไปทีละ 2 คันนะครับ คันแรกเลยก็จะเป็น Toyota Prius นะครับ ตัวนี้เป็นตัว base นะ แจ้งก่อนตัวแรกเลยในที่ขายในเมืองไทยนะครับ ตัวนี้ทางเจ้าของเดิมเขาไปใส่ลิ้นชายล่างมาเป็นยางนะครับ เนี่ยเป็นยางหยึงหยึงนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดปี 10.11 ไมล์อยู่ 110,000 กว่าโล ป้ายแดงอยู่1.25 ล้าน จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 420,000นะครับ เราขายอยู่ 299 เดี๋ยวเรามาดู อันนี้คือรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ผมแจ้งก่อนเลยว่าเนี่ยยังไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ มีทำความสะอาดบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ หัวน็อตแจ้งก่อนเลยว่าสวยมากรถคันนี้เดิมๆเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแจ้งให้ทราบนะครับ ในเรื่องของไมล์เนี่ยถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยสบายใจได้ครับ อันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นวิเขาเรียกว่าเป็นเกร็ดความรู้ไมล์เนี่ยส่วนใหญ่ของไฮบริดเขาจะกรอไม่ได้นะครับ เพราะถ้ากรอเนี่ยเรื่องแบตมีปัญหาแน่นอน ในส่วนของตัวด้านในนะครับ อันนี้มันก็จะดูแกว่งแกว่งหน่อยนะ ผมบอกก่อนเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทแล้วนะ นี่เครื่องติดแล้วนะครับ ภายในเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็เป็น push start อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะแป๊บนึงนะโอเค ปิดเสียงก่อนนะครับพวงมาลัยนี่เลยครับ เป็น multifunction นะครับ ตัวนี้ ด้านนี้จะเป็นในเรื่องของการควบคุมแอร์นะครับ แล้วก็มีทริปให้ ก็มันจะแจ้งตัวแสดงผลอยู่ตรงนี้นะครับ มาที่ตัวอุณหภูมิแอร์เราก็ปรับตรงนี้นะครับ ในเรื่องของฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นในการควบคุมเสียงนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆ ด้านหลกถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องของสั่งการด้วยเสียงโทรออกวางสายนะครับพวงมาลัยก็มีแอร์แบ็กให้มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ ตัวไมค์เดี๋ยวผมแจ้งให้ก่อนแป๊บนึงนะครับ ไมค์นี่นี่นี่เดี๋ยวผมหาให้นะครับนี่เดี๋ยวนะ อยู่ไหนหนออ้าวปุ๊บอยู่ไหนครับไมค์หาไม่เจอเขาแจ้งไว้ไหนอะผมจำไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวนะทริปนี่ไมล์อยู่ที่ 116,612นะครับ ถือว่าเป็นไฮบริดที่ใช้น้อยนะครับ ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 6 แสนกว่าๆถึง 200,000 เลยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกครับจัดได้ 420,000 ขายอยู่ 299 จอลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่นะครับ อันนี้แจ้งก่อนแล้วเปลี่ยนมาใหม่ จริงๆ ถ้าห้ามให้จอที่แบบ ตรงรุ่นเลยก็ทำได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะในเรื่องของปุ่มควบคุมด้านเล็กแล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องของไมค์นะครับ แอร์เป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ มีออโต้ด้วยอะไรด้วย เกียร์ เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ แจ้งก่อนนะครับ ใครสำหรับที่จะซื้อไฮบริดมาใช้ จะเป็น Prius เนี่ยแนะนำก่อนเลยมันเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้า ฉะนั้น ไม่แนะนำให้จอด ขวางนะครับ เพราะว่าจะเข็นไม่ได้นะ อันนี้เบาะเป็นเบาะธรรมดานะครับ ไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะ ผมแจ้งก่อนภายในเป็นเบาะหนัง แต่ไม่เบาะไฟฟ้า แล้วก็แอร์แบ็กให้มีให้ 4 ลูกนะครับ นี่เลยอีก 2 ลูกอยู่ฝั่งนี้นะครับ กระจกตัดแสงออโต้แจ้งก่อนเลยนะครับ ภาพรวมรถสวยอยู่นะครับ ผมแจ้งก่อนเลยนะครับ นี่ยังเดิมๆยังไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยนะ ผมบอกก่อนเลยรถเพิ่งมา เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แจ้งก่อนเลย นี่ ก็สวยอยู่นะผมว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า Camry แพงกว่า Prius 100,000 บาท มีอะไรให้บ้าง แล้ว เด็ดตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปครับ นี่ครับ ระบบไฟเป็นออโต้นะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้และ อันนี้เผื่อไว้นะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วย นะครับ แจ้งก่อนเลยนะ โอเค ต้องขอคั่นเวลาต่อแล้วก็ไปดู Camry กันต่อนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Camry ตัวนี้เป็น Camry 2.0G ปี 12.12 แจ้งก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น 12 แท้เลยนะครับ ป้ายแดงอยู่ 1,299,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 502,000 เราขายอยู่ 399 แจ้งก่อนนะครับว่ารถที่เพิ่งเข้าใหม่ก็จริง แต่เราก็มีโปรเหมือนเดิมนะครับ เป็นโปร อย่างที่บอกว่าทอง 20,000 มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน GPS ตลอด 24 ชั่วโมงให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดเคลือบแก้วให้นะ ดอกเบี้ยพิเศษตัว 2 ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่า เพราะว่าตัว Prius เนี่ยจะเป็นปี 2010 ฉะนั้น ได้ยากครับ แม้ต่อให้ 11 ด้วยก็ยากอยู่ แต่ตัวนี้ 12 ไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าปี Camry 12 สวยไหม โช้คยังได้อยู่ มีโช้คได้อยู่ นะครับ ตัวนี้รถค่อนข้างสวย แต่แจ้งก่อนว่ามีแกะฝากระโปรงหน้ามานะครับ ในเรื่องของ แก้ม โอ้ หัวน็อตยังดีอยู่นะครับ คาน ยังเดิมอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะมีทำสีมานะครับ ตัวคานเดิมอยู่เครื่องยังดีอยู่นะแจ้งก่อนนี่ เป็นฝากระโปรงเดิมนะครับแต่ว่ามีแกะหน้ามาแกะฝากระโปรงมานะครับภาพรวมรถยังถือว่าสวยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ทั่วไปเขาก็ขายอยู่ประมาณ 400,000 กว่าเดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะว่าสวยไหมนะครับ นี่เลย ตอนนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบ ทำเองทุกอย่างนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ Camry นะครับตัวนี้แจ้งก่อนเลยว่ามาอยู่ที่ 122,524 โลนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับฝั่งขวามือก็จะมีการควบคุมแอร์นะครับ เป็นออโต้ได้ นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ ถัดลงมาก็จะเป็นในเรื่องของเปลี่ยนทริปนะครับมี Cruise Control ให้นะครับพวงมาลัยมี Airbag ให้นะครับเดี๋ยวผมปรับแอร์ก่อนโอ้ นะแล้วก็ในเรื่องของฝั่ง ตัวซ้ายมือก็จะเป็นการควบคุมเสียงนะครับ นะ มี Airbag ให้มีลายไม้ให้นะครับตัวนี้แจ้งก่อนว่าเป็นตัว CD แต่โดยส่วนใหญ่ ลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะไปเปลี่ยนจอนะครับก็เปลี่ยนตัวเคสเนี้ยแล้วก็ใส่จอพวกจอ7นิ้วไปนะครับแล้วก็แอร์เป็นดิจิตอลแต่แล้วก็แยกซ้ายขวาอิสระนะนี่เป็น dual แยกซ้ายขวาอิสระม่านหลังไฟฟ้ามีระบบ power ECT ให้นะครับของ Toyota เกียร์ออโต้เป็นธรรมดาไม่ Tiptronic นะแจ้งก่อนเกียร์ออโต้ ธรรมดาไม่ Tiptronic นะครับผมบอกก่อน แล้วก็ในเรื่องของเบาะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้า Toyota Camry ตัวนี้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับว่าเบาะไฟฟ้าของเขาอ่ะ ถือว่าทำมาดีทำให้หลายๆเจ้าอยากได้เหมือนกันก็คือในเรื่องของการปรับเบาะตรงนี้นะครับ นี่ เป็นเขาเรียกว่าปรับเบาะแบบสุภาพบุรุษนะครับเวลามีครอบครัวหรือมีแฟนหรือมีภรรยามานั่งเนี่ยครับสามารถดูแลเขาได้นะครับปรับซ้ายขวาเลื่อนได้นะครับเป็นเบาะหนังไฟฟ้าเหมือนกัน นะ ตัวนี้อย่างที่บอก399 Prius เมื่อกี้299ห่างกัน100,000ครับ ยอดจัดสบายใจได้ครับท่วมเหมือนกัน นะในเรื่องของ ผมขอแจ้งก่อนว่า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงานด้วยนะครับอันนี้แจ้งก่อนเลยว่าไฟไม่มีโชว์อะไรเลย แต่แคมไอตัวไฮบริดเมื่อกี้ตัว Prius มีบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวเราเช็คตัวสภาพให้นะครับในเรื่องอีกนิดนึงก็คือเรื่องของไฟเป็นไฟออโต้ให้นะครับเปิดไฟออโต้ให้แล้วก็ในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนก็มีออโต้ให้เหมือนกันนะครับยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต่อนะครับน้องเบียร์ นะครับที่มาช่วยดูแลแล้วก็น้องโนโน่ช่วยมาอำนวยความสะดวกให้นะครับส่วนคุณตากล้องพิเศษตอนนี้กำลังเป็นช่างทาสีกำลัง renovate ตัว JAXX Auto Trade อยู่ให้นะครับยังไงวันนี้ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ขอลา ไปถ่ายอีก 2 คันครับ เพราะว่าเราจะถ่ายทีละ2คัน 2คันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โย่